สภาพตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าสภาพที่โดน creeper ไว้ทุกคนระเบิดไปตะกี้ แล้วก็มีแบบ <laughs> วัวตาย <laughs> ไอ้เหี้ยวัวตายไปตัวหนึ่งว่ะ ว้าว ระเบิดเป็นรูเซเวอร์เลย อะไรครับเนี่ย แล้วข้างบนต้นไม้แหว่งด้วย ใช่ครับ ต่อให้ต้นไม้จะแหว่งขนาดไหนแล้วก็สามารถตัด ทีเดียวได้ทั้งต้นอยู่ดี <laughs> โอเคมาทุกคนต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปไปหนึ่งวัน หลายคนเนี่ยถามมากๆเลยว่าพี่เวฟไปไหนแต่คือแบบไป live stream ใน Twitch เว้ยทุกคนคือผมไป live stream ใน Twitch ใช่ปะแล้วทีเนี้ยมีน้องๆเนี่ยเขาไปถามเยอะมากว่าทำไมพี่เวฟไม่ลงคลิปวันจันทร์ใช่ครับที่ผมไม่ลงคลิปวันจันทร์เพราะผมอยากให้ทุกคนทำการบ้าน เป็นไงเหตุผลนะฟังดูขึ้นไหม <laughs> ไม่หรอกผมแค่อยากจะประกาศบอกทุกคนว่าผมจะงดลงคลิปวิดีโอทุกๆวันจันทร์ใช่มันจะเป็นวันพักของเราหนึ่งวันเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้งด live stream นะใครที่อยากจะเข้าไปดู live stream ใน Twitch ก็สามารถเข้าไปดูได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่น Minecraft เนาะโอเคมาทุกคนอาจจะเห็นกันแล้วว่าตอนนี้เรามีโคตรมหาวัวแล้วทุกคนโอ้แม่เจ้านี่คือฝูงวัวพร้อมกับเรเวลนั่นหนอทุกคนก็คือแบบไม่มากไม่น้อยก็ยี่สิบสามไร่เหรอคือก็จะว่ายี่สิบสาม <laughs> คือตอนนี้นี่วัวของเรานี่มันล้นเหลือมากทุกคนโอ้โหสภาพวัวคือแบบเยอะสุดๆหลังจากที่ผม เอ เอฟ เค แล้วก็ปล่อยให้พวกมันเนี่ยผสมพันธุ์กันไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดเหมือนผมเคยลง mod อะไรเกี่ยวกับไอ้พวกสัตว์พวกนี้หรือเปล่าวะ เหมือนจำได้ว่าเวอร์ชั่นใหม่อ่ะมันจะมี mod อยู่ตัวหนึ่งเว้ยทุกคนคือมันจะเป็น mod แบบ ถาดอาหารน่ะ เออมันจะมีแบบไม่น่ามีว่ะในเนี้ย น่าจะไม่ได้ลงไว้อ่ะมันจะเป็น mod ถาดอาหารเว้ยซึ่งไอ้ถาดอาหารนั้นน่ะมันสามารถที่เอาให้วัวให้ตัวอะไรของเรากินก็ได้ใช่ครับ กูอยากได้ดาบ <laughs> เดี๋ยวกูกูว่าเราควรที่คราฟดาบมาสักเล่มไหมทุกคนคืออืมเราหาดาบ damage สักเจ็ดไหมอันเนี้ย damage โอ้ ในแปดแพงโพดเอาสักประมาณอ่า ไอ้ดาบดาบเหล็กมันมันไอ้นี่เท่าไหร่วะเหล็กอะอ่า iron ใช่ไหม I E T M E ไม่ใช่ E A E M อ่า iron iron เขียนไงวะ iron อ่า iron iron ใครที่ดูพี่เวฟมาตั้งนานเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยแหละว่ากูพิมพ์ภาษาอังกฤษด้วย อ่า เดี๋ยว ไม่มีหรอ iron น่ะ เอ้าอันนี้ไม่ได้ item นี่หว่า iron เดี๋ยวก่อนอาไม่ใช่หรอเออ เดี๋ยวผมรู้ครับว่าพวกคุณกำลังหงุดหงิด โทษโทษโทษเมื่อกี้พิมพ์ผิดโอเคมาเนี่ยทุกคนคืออันเนี้ยเราน่าจะดูก่อนว่าดาบ iron เนี่ยมันได้อ๋อได้ damage คือหก ตัก หัว นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะเราน่าสามารถทำดาบที่ damage มากกว่าหกก็คือ หกจุดห้า อ๋ออันนี้ดาบแมงมุมเหรอ หกจุดห้า แล้วก็มีดาบ iron ชุบเลยไอไม่ใช่ลาวาด้วยเหรอเฮ้ยน่าสนใจว่ะเป็นของ enchant ที่แบบง่ายๆนะแล้วก็มี redstone iron ด้วยแล้วก็เอ่อเท่าที่ผมสนใจนะผมสนใจนะเออน่าทำน่าทำน่าทำเอาไว้เอาไว้แบบล่าบอสอะไรเงี้ยเออแล้วก็พาสกันก่อนเนี่ยผมมีน้องบอกว่าไอพีเวฟเนี่ยลองทำหุ่นยนต์ได้ไหมได้ครับระหว่างที่เรารอเลเวลแล้วก็วัวเราจะลองทำหุ่นยนต์แต่ว่าไอ้เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยเหมือนจะเขาจะ craft ยากเป็นพิเศษเลยนะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะต้องใช้เป็นแบบอันนี้ด้วยเอาไว้ให้พลังงานใช่ครับน่าจะต้องให้พลังงานดูดิ มี diamond ด้วยสองเม็ด เหล็กอีกอย่างมหาศาลโอเคลาก่อนเจ้าน้องวัวเดี๋ยวข้ามาแล้วลูกพ่อจะไปทำหุ่นยนต์ให้เขาดูเด็กๆอยากดูหุ่นยนต์ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวว่าเราต้องทำถังขึ้นมาก่อนเนี่ยแต่ว่าดูเหมือนว่าถังตอนนี้ของเราน่าจะมีอยู่ใช่ไหม ถังของเราน่าจะเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวนะสวัสดีครับเอ่อขอ craft เป็นบล็อกก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับเนี่ยขอดูซิว่าในนี้อ่ามีถังน้ำอยู่แล้วก็เราควรที่จะต้องมีดาบ iron ใช่ติดตัวไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเพราะ monster ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะดุร้ายแล้วก็ลาวาที่เราต้องการ อืมอยากจะมีแบบอันนี้ก่อนนะมันถึงจะหาเหล็กมาสร้างชุดได้ง่ายอ่ะ เอาไงดีว่าชีวิตกูถ้าเกิดว่าเรามี อ่าโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเลเวลหรือว่าเราจะควรที่จะต้องทำที่ enchant วะ ได้น่ะดิ หรือไม่ไม่ใช่ที่ enchant หรือว่าเราควรที่จะทำที่ที่ไปนรกดิวทุกคนไอจุดนรกของเราว่า อ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปตรงเหมืองแบบรวดเร็วเหรอเราจะไปยังไงดีหรือว่า อ่าเอาไงดีวะ อ่าเดี๋ยวเราทำดีกว่าเออพวกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงนี่กระโดดไม่ดูตัวเองเลยเวฟ ไปเดี๋ยวเราลองทำดูดีกว่าทุกคนว่ามันจะออกมาเป็นจะไหนนะครับก็มาโดดขึ้นมากันแล้วก็เดี๋ยวเราจะราดน้ำลงไปเอ๊ะลงอุ้ยเดี๋ยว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 มันคือของมีค่าเพราะฉะนั้นเราจะเอามันกลับบ้านไปด้วย มันคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะตอนนี้นะทุกคนยิ่งกว่า diamond อีกอะ เหล็กคุณค่าเนี่ย แล้วกู item มาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยฮะเอ้ยจะ อ่าเอ้ยเอาไปเอาไปเอาไปโอเค let's go มาถึงเวลาแล้วตอนนี้ผมกำลังลงไปข้างล่างไม่รู้ว่าผมจะตายหรือไม่แต่ตอนนี้ผมต้องการลงไปข้างล่างชิบหายแล้วแป๊บหนึ่งนะทุกคน ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อกูลืมมาทอชมา <laughs> ชิบหายโอ๊ย อะไรใครยิง สกิลทำอะไรเนี่ยตกลงไปตายใครรับผิดชอบเนี่ย อันตรายนะเนี่ยรู้ไหมโอ้โห เดี๋ยว มันจะมีสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอะไร จะมาเดินตรงเดินตามอะไรล่ะมาเดี๋ยวเราหาพื้นที่ โอเคครับคุณต้องข้ามใช่ไหม <laughs> สุดท้ายเออวันนี้จ้าน้องวัวจ๋าโอ้โหสุดท้ายเราก็ได้กลับมาพบกันอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะเรามีบันไดเนี่ยที่ทำให้เราเดินทางได้อย่างรวดเร็วเมื่อขึ้นไปข้างบนอ๋อ บอกแล้วสร้างไว้อะมันมีประโยชน์แน่นอนโอเคมาเดี๋ยวเราลงไปเอาถ่านกันก่อนทุกคนก่อนที่เราจะลงไปตะลุยข้างล่างนะครับซึ่งพี่เนี่ยว่าเราน่าจะหา obsidian เนี่ยเข้ากลับมาที่บ้านประมาณสิบสี่ก้อนใช่แต่ว่าที่บ้านเรามีอยู่ประมาณ ศูนย์ก้อนใช่ครับนั่นคือสิ่งที่บ้านเรามีบ้านเรามีอยู่ศูนย์ก้อนแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเราน่าจะหาได้อยู่ในอนาคตอ่าเราจะเอานี้เก็บไว้แล้วก็ torch ของเรามีอยู่แค่นี้ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็จะใช้แค่นี้ฮะแล้ว ลงยังไงครับนั่นแหละคือคำถามน่าจะต้อง เดี๋ยวกูจะทำทางลงดีๆกัน <laughs> เดี๋ยวว่ามันควรที่จะต้องมีอะเนาะไอ้ทางลงมาตรงเนี้ยมันดูลำบากมากเลยเวลาเราจะเดินลงอะดูดิเนี่ยโอเคมา ไม่เป็นไรเพื่อนต่อให้นายจะไม่มีทางลงดีๆเดี๋ยวในอนาคตเราจะสร้างแบบเดี๋ยวกูทำแบบขี่ยานลงไปอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวขี่ยานอวกาศพุ่งลงพื้นดินอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วมาแล้วนี่ฮะสิ่งที่เราขาดไม่ได้มันคือ redstone เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนกับมีลาวาอยู่ที่หนึ่งใช่ไหม ขอ redstone หน่อยจ้า นี่แหละคุณค่าที่เราคู่ควรอย่าเพิ่งไหลลงไปโอ้ยนี่ก็ไหลยังเลยวะ ขึ้นไปก่อนก็ได้ขึ้นไปก่อนเออ นี่ไงลาวา ขอหน่อยนะครับขอ ตัก <laughs> เออเออเออได้แล้วว่ะโอ้พระเจ้าแล้วตอนนี้เรามีดาบเหล็กแล้วซึ่งเหมือนกับเป็นว่าดาบเล่มนี้เนี่ยเฮ้ย ทำไมมันแบบ เวลาเราถือแล้วมันเหมือนวูบวาบวูบวาบอยู่ตลอดเอ้ย เราร้อนมือ เนี่ยเดี๋ยว มันพังเหรอเรือยังไม่ได้ใช้เลยไม่ใช่เหรอมันอาจจะตีแล้วแบบติดไฟอะไรเงี้ยติดไฟ เออแบบว่าดาบร้อนเนี่ยดาบร้อนร้อนแรง เออมันอาจจะเป็นแบบแน่มันพังไหมเนี่ย <laughs> กลัวแบบว่า enchant แล้วมันพังไปเรื่อยๆอ่ะไม่พังหรอกมั้งไม่ได้เกี่ยวนะครับโอเคมา สวัสดีครับโอ้แม่เจ้าตอนนี้เราเจอทองเข้าให้แล้วทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เราต้องหาเนี่ยคือ diamond ใช่ครับจะเป็น diamond แล้วก็บ่อ ชิบหายมีอ๋อมีน้ำอยู่เดี๋ยวเราต้องหาบ่อลาวาสักบ่อหนึ่งเนี่ยผมใหญ่ๆเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ขุดลาไม่ใช่ lapis obsidian ได้อย่างง่ายดายซึ่งเดี๋ยวนะ มีปะบริเวณนี้ไม่น่ามีครับเดี๋ยวเขาเอาเอาน้ำก่อนขอออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว lapis เหมือนจะได้ข่าวว่ามันจำเป็นเพราะฉะนั้นผมจะเอา lapis ไปด้วย ผมครับ และนี่ก็น่าจะเป็น lapis กลุ่มแรกที่ไม่ใช่สิน่าเป็นกลุ่มที่สองที่เรามาขุดเอาแล้วเพราะรอบแรกเราก็น่าจะเอารับเอ้ย แหมมีเพิ่มซะด้วยโอเคเก็บมาเรียบร้อยไป let's go เอากูปักก่อนสวัสดีครับอุ้ย ไม่เห็นใช่ไหม ไม่ดีไม่เห็นหรอกไม่มีลูกตานี่เห็นได้ไงไม่มี มันยิงผ่านหน้ากูแล้วเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงผม อืมขอหน่อยก็ไม่ได้จะห่วงไว้ทำไมเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวเราไปอุ้ยตรงนู้นมีตรงนู้นมีเดี๋ยวเราเอาอ่าไอ้ redstone ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับมีปะวะเหมือนผมทำไมผมรู้สึกว่าผมไม่คุ้นว่ามันจะมีบ่อลาวาเลยวะเฮีย เดี๋ยวมีจริงไหมเนี่ยบ่อลาวาเนี่ยดูแล้วไม่น่ามีอ่ะโอ้โหแล้วแบบทำอย่างเบลเลอร์เลยอ่า สภาพตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะต้องหาจุดขุดไปสักที่ผมว่าเราขุดตรงนี้ไหม มันต้องเจออ่ะผมไม่ผมจะพยายามไม่ลงไปลึกจนเกินไปนะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่า อ่ะลงไปลึกหน่อยก็ได้อืมให้แถมเอ้ยเดี๋ยว เหมือน เฮ้ยเหมือนจะเจอภาพบั๊กว่ะเดี๋ยวนะเหมือนจะมีภาพบั๊ก ใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนจะมี ภาพ ตะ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  ตะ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  โอ้แม่เจ้าตอนนี้เราเจอโอ้แปดเม็ดโอ้ยเชี่ย กูว่าสาดีใจว่าได้แปดเม็ดเออแต่ผมคิดว่าเราได้มาหกเม็ดนี่ก็ ฮ่าฮ่ายิ้มแล้วว่ะทุกคนโอ้ยกับหกเม็ดนี่เหมือนจะ เหมือนเราจะเจอบ่อลาวาข้างหน้า ใช่ครับมันน่าจะเป็นบ่อลาวา นั่นไงบอกแล้วเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะมันเดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างที่กูคิด อ่าเหมือนสภาพตอนนี้เราจะไม่ได้เจอบ่อลาวานะทุกคนนะเรา กูเจอเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูเจออะไรวะเนี่ยเออนี่วางไว้แล้วก็สวัสดีครับ ไม่อ๋อ หลอกตาไง หลอกตาไงแค่นี้แบบมาหลอกกันไงโอ้โหนึกว่ากูเจอบ่อลาวาใหญ่ที่ไหนได้ลาวาไหลทุกคนโอ้ กูลงไปข้างล่างก็ได้ ถ้ากูยอมแพ้มึงมาผมว่าเอ้ยเดี๋ยว redstone ควรที่จะขุดนะครับเพราะว่า redstone เนี่ย drop level <laughs> ไม่ได้จะเอา redstone ไปทำระบบระบบอะไรหรอกเอาไปทำเลเวลนั่นแหละ ขอบคุณครับเฮ้ยเราเราเราขุดจากทางเดิมแล้วทุกคนเพราะว่าไอ้เส้นทางตรงเนี้ยมันเหมือนว่ามันจะ drop เป็น diamond ด้วยเพราะว่าตอนนั้นเรามาวายประมาณนี้มันก็ drop diamond ใช่ป่ะ มันจะมีอยู่ขวามือ ผมสัมผัสได้ เป็นไง เป็นไง ขนาด redstone ยังสัมผัสได้เป็นไง ไม่ทุกคน ถ้าเกิดว่าผมขุดไปอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าบล็อกอ่ะ มันจะเจอกับ diamond ไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เริ่มมาแล้วเห็นปะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่ไง มันจะเจอเหมืองไว้ทุกคน มันจะเจอเหมืองแล้วในเหมืองเนี้ยจะมี diamond ใช่ เป็นไง sense สุดยอดปะมันต้องมี diamond ทุกคน ไอ้เหมืองตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมืองใหญ่ แล้วมันจะมี diamond อยู่ใช่ปะ ฮ่าฮ่าฮ่า เวลกูมาแล้ว เหมืองใหญ่ เหมืองใหญ่ สวัสดีครับ ทำไมมันแคบจังวะ เหมืองใหญ่ เหมืองใหญ่ อ้าเจอแล้วโอ้โอ้โอ้เจอแล้ว redstone เจอ เดี๋ยวกูขอ redstone ก่อน นี่แหละสิ่งที่เราต้องการทุกคนมันคือลาวา เออ สงสัยเรดาร์ผิด สงสัยตอนแรกกะว่าจะหาไอ้เจ้า diamond นะนะ แต่ว่าเรามาเจอลาวาแทน ไอ้เหี้ยโคตรแถเลยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราเอาไอ้ทองพวกนี้กลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนี่ เสยมาเลย โอเค เก้าก้อนนี่ แล้วก็ห้าก้อน genius แล้วจากนั้นวาง มันคือ แหล่ง ที่ฟาร์มเวลของเราชั้นดีเอ้ยเดี๋ยวเราถ้าเกิดว่าเราไปในนรกใช่ไหมเราก็ไปหาพวกแบบ ทองเหล็กในปราสาทหรือว่าปราสาทเวอร์ชันเวอร์ชันเนี้ยไอเหมือนกับว่าเขาจะ drop เป็นทองค่อนข้างดีถ้าเกิดว่าเรามีทองใช่ไหมแอปเปิลทอง ถ้าเกิดว่าเราได้แอปเปิลทองแล้วเราสู้กับบอสไอเจ็ดบาป อืมผมคิดว่ามันความผมคิดว่าความเป็นไปได้น่าจะสูง และถ้าเกิดว่าเราจะสู้กับเจ็ดบาปจริงๆแล้วแล้วก็ เราควรที่จะเอาเจ็ดทุกคนคิดว่าเจ็ดบาป กับ Wither Skeleton ใครจะโหดกว่ากันวะ <laughs> ทุกคนคิดว่าตัวไหนจะโหดกว่ากัน ถ้าเกิดว่าเราสร้างห้อง obsidian ขึ้นมาหนึ่งห้อง แล้วเราก็อัญเชิญเราเราก็กินแอปเปิลก่อนกินแอปเปิลก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็อัญเชิญไอ้เจ้า Wither Skeleton ขึ้นมาไม่ใช่ Wither เลย Wither ไม่ใช่ Wither Skeleton Wither แล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ Wither เนี่ยกับไอ้เจ้าตัวเจ็ดบาปอยู่ในห้องด้วยกันซึ่งไอ้เจ็ดบาปเนี่ยมันเป็น monster ที่มันจะกินสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเว้ยผมคิดว่ามันน่าจะกิน Wither หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่า Wither ยิงมามันอาจจะโดนเราแล้วมันทำให้ไอ้เจ้าตัวนั้นอ่ะมันโมโหมันก็จะไปตี Wither แล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ Wither เป็นตัวฆ่ามันนะ โอ้ย เป็นเล่นไป เป็นเล่นไปอาจจะใช้ได้ผลก็ได้ใช่ไหมมันอาจจะได้ผลก็ได้นี่คือว่าเราปล่อยให้ Wither เหรอ อืมมีความเป็นไปได้ปะ ได้น่าสนใจว่ะทฤษฎีนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำใน game mode ก่อน <laughs> เพราะไม่อยากจะมาเสียเวลาแน่นอนเลยผมต้องไปลองทำใน game mode ก่อนทุกคนเลยต้องไปสร้าง world ขึ้นมาแล้วมาลองทำก่อนนะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันไม่ได้อะ กูตายฟรีเหรอ ไม่ ผมจะไม่ลองทำใน game mode เว้ย ผมจะรอทำในคลิปวิดีโอนี่แหละแล้วเรามาลุ้นกันดีกว่าเออแบบนั้นน่าจะโอเคกว่า โอเคมาเรียบร้อยกูได้มาแล้วสิบสองก้อน ตอนแรกว่าจะเอาสิบสี่แหละ อย่างนานเลยใช่ไหม กูแต่จะได้แต่ละก้อนโอ้โห ขมิบแล้วขมิบอีกตูดกูเนี่ย <laughs> กว่ามึงจะได้แต่ละก้อนเนี่ยเนาะทุกมาเอ่อเอานี่ไหม ปักเอาไว้เพื่อความสว่างไสว ปักเอาไว้เพื่อความสว่างไสวทุบไป เก็บเหล็กไม้หมดครับตอนนี้เรามีเหล็กอยู่ประมาณสิบก้อนโอเค let's go come on here มาแล้วเรามาแล้วครับและ กูมาจากทางไหนอ่ะเอาข้างบนนี่หว่าใช่ไหม แล้ววิธีการขึ้น นี่แหละทุกคน วิธีการขึ้นโดยที่เราไม่ต้องต่อบล็อกไม่ เอ้ยทำไมกูไม่เก็บไปหมดวะเวฟ ทิ้งขว้างอีกแล้วโธ่ เราลองเอาดาบนี่ไปฟัน skeleton ไอ้ตรงนั้นไหมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะติดไฟอย่างที่เราคาดคิดไว้หรือเปล่าทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมันจะสามารถติด creeper โอเค creeper creeper อ้าอ้าอ้า เออมันติดไฟมา เฮ้ยเฮ้ยมันติดไฟมา อ้าฮ่าฮ่าเรียบร้อยเฮ้ยได้ดาบติดไฟแบบกูยี่โกงกันเลยเฮ้ยแบบนี้เราก็ไม่ต้อง enchant แล้วดิเออเดี๋ยวนะแล้วทางกลับบ้านกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ยนี่อะนี่อะนะทางกลับบ้าน อ้า ดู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 เลื่อนรถคนเยอะโอเคมา นี่แหละครับมันคือทาง ทางกลับบ้านขึ้นโดยที่ผมว่าเราควรที่จะมีน้ำลงไปข้างล่างแล้วก็เชื่อมกับตรงเนี้ย วางไปเลยแล้วกันแล้วตักกันในหลุม <laughs> ง่ายดิวางปุ๊บตักกันในหลุมปั๊บใช้น้ำในการเดินทางเดี๋ยวเราจะทำมาที่วาร์ปเนี่ยผมพี่คิดว่าเราน่าจะทำเอาไว้ฝั่งตรงข้ามนะครับของไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรทุกคนไอ้เจ้าบ้านของเราใช่เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบฝั่งตรงข้ามเพราะว่าเนี่ยผมไม่อยากจะเอามาไว้ฝั่งบ้านของเราทั้งหมดเนี่ยเพราะว่ามันมันจะดูรกอืมแค่นี้บ้านกูหลังนิดเดียวอยู่แล้วไปเร็วกลับบ้านแล้ว เอ่อกูกูมาถูกทางปะเนี่ยนี่บ้านบ้านบ้านกูไอ้นี่นี่ใช่ปะใช่อ้าวเอาแล้วว่ะเอ้ยนี่เนี่ยเนี่ยอ้า แม่คนมันจะพลาดได้จังไดปะ โอเคเออ แหมเจ็บตัวทีนี่คิดถึงบรรพบุรุษถึงก็เออออกมาเลยทีเดียวเชียวโอเคมาแล้วเรากำลังขึ้นไป ลงมาแล้ว มาแล้วขึ้นไปอีก มาแล้วโอ้โหพุ่ง พุ่งทะยานจนถึงบ้าน เราจะพุ่งโอ้โหนี่พุ่งมาได้สูงมาก เราจะพุ่งทะยาน พุ่งขึ้นไปอีก ไปอีกนิดนึงนิดหน่อยแล้วเข้าโอเค การลงเหมืองนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะทุกคนโอเคมาสิ่งต่อไปที่เราจะต้องหาแล้วก็สำคัญที่สุดนั่นก็คือไฟแช็กเพื่อที่เราจะได้เอามาจุดกับประตูนรกของเราเออ ประตูนรกของเราเนี่ยผมคิดว่าผมจะสร้างไว้ฝั่งนี้เนื่องจากว่าผมไม่อยากให้เจ้าพวกพิกลินหรือว่าซอมบี้พิกหมูมันออกมาแล้วก็ทำร้ายเราได้ ใช่แล้ววันดีที่เอนทราน ที่เอนทรานที่กูยังไม่มีเลเวลเอ้ยเหลือไว้ตรงนั้นดีวะ อ่าตรงนี้ก็ดีนะใช่เห็นวิวภูเขาดิโอเคมาเดี๋ยวเราไฟแช็กกันก่อนดีกว่า ไฟแช็กโอ้เดี๋ยวนะทำไมบ้านกูมัน <laughs> ไม่นะเว้ยมึงจะสร้างหลังเล็กกระติดติดไม่ได้นะโอเคนี่วางครับสองอัน โอเคแล้วก็เก็บเอาไว้นี่แหละโอเค แล้วจากนั้นเราก็จะเอาหินเหล็กไฟ อ่าโอเคลืมไปว่าบ้านกูไม่มีหินเหล็กไฟอ่าบ้านเราน่าจะมีก้อนอ่าฮ่าบอกแล้วมันมีแล้วเราก็จะใช้อันนี้ ไม่ อันที่สี่จะได้เชื่อผมปะ เชื่อผมปะ หนึ่งไม่ได้ สองไม่ได้อยู่แล้วอันเนี้ยไม่ได้อันเนี้ยยังไงก็ได้ สงสัยจะคิดผิด อันที่สาม เอาใหม่ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ได้อืมอันเนี้ยได้ อ่า ปุ๊บปุ๊บอันที่สองอันที่สองแน่ๆ โอเคกูยอมแพ้ <laughs> อะไรวะทำไมมัน drop ยากอะไรขนาดนี้อ่ะโต มึงไม่มาวะเนี่ยมึงปล่อยกูหน้าแตกเนี่ยโอเคนี่อ่าเดี๋ยวเอาเอาถ่านมาฮะแล้วก็ craft เอ้ยเดี๋ยวกูจะ craft ทำไมล่ะเอาไปใส่ในเตาสิอันนี้ใส่เข้าไปเอ้ยไอโอเคยับ ลืมเอาเหล็กโอเค craft เป็นเจ้าไฟแช็กแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปหาทำเลในการสร้างซึ่งไอ้ทำเลในการสร้างเนี่ย มีไก่ด้วยว่ะโอเคปะทำเลในการสร้างเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ มีในข้างบนนี้หรือไม่เดี๋ยวนะโดดอึ๊บโอเค เราน่าจะนี่ไงเอาโอ้โหถ้าตรงนี้นี่แบบ วิวเห็นทะเลอ่ะเอาจริงปะ ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยแบบโผล่มาแล้วแบบทะเลสาบ อืมอยากได้สูงกว่านี้เอาประมาณช่วงเอาตรงนี้ได้ปะ นี่ เป็นประตูนรกโอ้โห คนรู้ โคตรหรูอะโอ้ อยู่แบบผมว่า วิวอย่างสวยได้ครับตรงนี้ผมว่า work โอเคเดี๋ยวเราจะทุกคนเชื่อป่ะว่าถ้าเกิดว่าผม warp ไปใช่ป่ะ เราจะเจอสถานที่ที่โคตรดีเลยไหม ทุกคนเชื่อไหม มันจะอยู่ไม่ห่างจากปราสาท คือมันจะห่างจากปราสาทแค่นิดเดียว และหลังจากนั้นเราก็จะมีที่ปั๊มเวลคือสถานที่เกิดเนี่ยจะเกิดอยู่ใน biome ที่เป็นเห็ดสีฟ้าอยู่ใกล้กับปราสาทไม่ไกลเกินหนึ่งร้อยบล็อกเชื่อไหมลองดูนะนี่การคาดเดาที่สุดยอด มันจะต้องเป็นอย่างนั้น biome เห็ดสีฟ้าชัวร์ครับ มาแล้ว <laughs> เอ่อสงสัย อืมน่าจะผิดนิดหน่อยแต่ว่าไอ้ไอ้ปราสาทอยู่ใกล้ๆเนี่ย อันนี้จริง เราอาจจะแค่ยังไม่มองไม่เห็นก็ได้ทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะมันมีหมอก <laughs> โอเคเราอาจจะยังมองไม่เห็นก็ได้ทุกคนเพราะมันมีหมอกไงถ้าเกิดว่าเราเอาหมอกออก โดยการปรับการมองเป็นสามสิบ render อันนี้น่าจะสามสิบมั้ง ใช่ครับมึงก็ยังจะเห็นหมอกอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะไอ้หมอกหานี่มันมีทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจแต่ว่าคำถามคือกูจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามยังไงอ่ะ มันจะไกลซะเหลือเกินโอ้โหแล้วมีแบบชิบหายแล้วทุกคน เราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามยังไงโดยที่เราจะไม่ตายอ่ะ ชิบหายแล้วมันมีเนี่ยมันมีปราสาทอยู่ตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้แหละสองจุดมันต้องมีดีแต่จะข้ามไปยังไงเนี่ย ไม่ได้เอ้ย อุ้ยอุ้ย เกือบจุ่มแล้วมึง <laughs> เกือบไปโผล่บ้านแบบรวดเร็วไม่ได้ เราทำแบบนั้นไม่ได้ สิ่งแรกถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าไปแบบรวดเร็วนะฮะทุกคนเอ้ยเดี๋ยว ผมจะทำกายกรรมไม่ดีกว่าไม่ทำละ <laughs> เมื่อเห็นเลเวลพวกกูเลิกทำเลยกายกรรมตอนแรกว่าจะโชว์โดดจากข้างบนแบบมาเกาะไอ้ตรงนี้ให้ได้แต่พอเห็นเลเวลตัวเองเท่านั้นแหละกูไม่โชว์แล้วกายกรรมไม่ได้ครับไม่ได้เราจะห่วงชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับทุกคนโอเคมาเปิดประตูแล้วก็อ่าเราจะเก็บ item นะครับผมที่สำคัญนะครับอ่าอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันสำคัญเราก็จะเก็บเอาไว้ ซึ่งก็รวมถึงชุดเกราะด้วยนะครับเราจะเก็บเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเราจะเอาไอ้พวกบล็อกเนี่ยที่เราคิดว่ายังไงเราก็ไม่น่าจะได้ใช้มันเอาไปอาหารเราจะไปแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าการต่อบล็อกไม่ได้เสียพลังงานเยอะแล้วเราก็จะเอาบล็อกที่เรามีณตอนนี้ ไปต่อครับเอ้ยแต่ถ้ากูตายกูก็เสียเลเวลอยู่ดีนี่หว่า เอ่อเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว part หน้าผมจะไปลง mod ที่สามารถข้ามไปได้อย่างง่ายได้แล้วกัน <laughs> กูกูจะไม่เสี่ยง no อ่า I จะไม่เสี่ยงเด็ดขาด I จะไม่ยอมตายเพราะ I ต้องการหรือว่ากูจะขี่ยานอวกาศข้ามไปมึงก็เวอร์ไปเดี๋ยวเราเราสามารถ craft ได้ไหม โอ้แม่เจ้าเราสามารถ craft ยานอวกาศได้อย่างนั้นเลย อ่าฮะ แต่ว่าเราก็น่าจะยังไม่ได้ครับนะตอนนี้โอ้เยี่ยมเลยโอเคทุกคนเรียนก็เลยครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาเรเวลเนี่ยผมจากเจ้าน้องวัวของเราเนี่ยให้ได้มากสุดเท่าที่จะมากได้นะตอนนี้เรามีประตูนรกแล้วซึ่งเราน่าจะไปฟาร์มได้แต่ว่าเราต้องหา mod อะไรก็ตามที่ทำให้เราข้ามไปได้อย่างปลอดภัยก่อนนะมันอันตรายเกินเอออันตรายโพดก็จะข้ามไปแล้วกูตายทำไมวะเนี่ยกูเลเวลแล้วยี่สิบสี่โอ้โหเสียดาย no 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 ผมจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากขอบคุณที่รับชมเจอแบบในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะอย่าลืมนะว่าพี่เวฟเนี่ยลงคลิปเนี่ย หยุดทุกวันจันทร์ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ ติดตามชมคลิปของเราถึงแม้ยอดวิวจะแสนน้อยก็ตาม โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะลาก่อนไปจริงแล้วรอบเนี้ยไปจริงๆเลย